และนอกจากนั้นแล้วนะคะ บริษัทผู้รับซื้อผลไม้ป่าในฟินแลนด์นั้น ก็จะต้องดูแลรับผิดชอบคนงานไทยไม่ให้เดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงภัยค่ะ ทางฝั่งตะวันออกของฟินแลนด์ซึ่งมีพรมแดนติดกับสหพันธรัฐรัสเซีย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SnowLand FinnThai นะคะ เดือนหน้านี้เดือนกรกฎาคม ซึ่งก็จะเป็นเดือนเริ่มต้นของฤดูการเก็บผลไม้ป่าในฟินแลนด์แล้วค่ะ ซึ่งในแต่ละปีนั้นนะคะ ก็จะมีแรงงานไทยที่เดินทางมาเก็บผลไม้ป่าที่นี่เป็นจำนวนมาก วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนมาฟังเกี่ยวกับมาตรการการเดินทางมาเก็บผลไม้ป่าในฟินแลนด์ของฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง กันค่ะ ซึ่งมาตรการนี้นะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลฟินแลนด์และก็รัฐบาลไทย ที่ให้การดูแลและก็คุ้มครองแรงงานไทย ในระหว่างที่มาทำงานตามฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง ในฟินแลนด์ ซึ่งโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลฟินแลนด์และก็รัฐบาลไทย ก็ให้ความคุ้มครองกับแรงงานไทยที่มาทำงานตามฤดูกาลเก็บผลไม้ป่าในฟินแลนด์ก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับมาตรการแรกนะคะ บริษัทผู้รับซื้อผลไม้ป่าฟินแลนด์หรือว่าบริษัทผู้ประสานงานในประเทศไทยนั้นจำเป็นจะต้องจัดทำประกันการเดินทาง ประกันอุบัติเหตุ และก็ประกันสุขภาพ ที่ให้ความคุ้มครองรักษาค่าพยาบาลกรณีเจ็บป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งในและก็ต่างประเทศ ในวงเงินไม่ต่ำกว่า สองล้านบาทค่ะ และนอกจากนั้นแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายส่วนเกินให้บริษัทผู้รับซื้อผลไม้ป่าที่ฟินแลนด์หรือว่าบริษัทผู้ประสานงานในประเทศไทยเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด มาตรการที่สองนะคะ บริษัทผู้รับซื้อผลไม้ป่าในฟินแลนด์ แล้วก็บริษัทผู้ประสานงานในประเทศไทยนั้น ก็จะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแก่แรงงานไทยทุกกรณีค่ะ ในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตามที่ทางการฟินแลนด์และก็ทางการไทยกำหนดตลอดฤดูกาลเก็บผลไม้ป่าปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ มาตรการถัดมานะคะ บริษัทผู้รับซื้อผลไม้ป่าในฟินแลนด์หรือว่าบริษัทผู้ประสานงานในประเทศไทยนั้น ก็จะต้องประกันรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายให้กับคนงานไทยค่ะ โดยวางหลักประกันทางการเงินตามจำนวนที่กรมการจัดหางานกำหนด และหลังสิ้นสุดฤดูการทำงานปี สองพันยี่สิบสอง บริษัทผู้รับซื้อผลไม้ป่าในฟินแลนด์หรือว่าบริษัทผู้ประสานงานในประเทศไทย ก็จะต้องดำเนินการให้คนงานไทยมีรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย ซึ่งก็จะต้องเป็นไปตามที่กำหนดไว้ในสัญญาจ้างงาน นอกจากนั้นแล้วบริษัทผู้รับซื้อผลไม้ป่าในฟินแลนด์ แล้วก็บริษัทผู้ประสานงานในประเทศไทยจำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการตรวจหาเชื้อโควิด ให้กับคนงานไทยก่อนที่จะเดินทางมาฟินแลนด์ แล้วก็ก่อนเดินทางกลับประเทศไทยด้วยค่ะ มาตรการถัดมานะคะ บริษัทผู้รับซื้อผลไม้ป่าในฟินแลนด์นั้น จะต้องจ่ายเงินชดเชยเนื่องจากการขาดรายได้ในช่วงที่คนงานไทยนั้นต้องกักตัวในฟินแลนด์ ซึ่งก็เป็นไปตามข้อกำหนดของทางการฟินแลนด์นะคะ ในกรณีที่ไม่สามารถออกไปเก็บผลไม้ป่าได้เนื่องจากติดเชื้อโควิดในขณะที่มาทำงาน นอกจากนั้นแล้วนะคะ รายการค่าใช้จ่ายของคนงานไทยก่อนที่จะเดินทางมาเก็บผลไม้ป่าในฟินแลนด์นั้น จะต้องเป็นรายการค่าใช้จ่ายตามจริงเท่านั้นค่ะ ก็อย่างเช่นค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าวีซ่า ค่าตรวจสุขภาพเป็นต้นค่ะ โดยจะต้องแสดงหลักฐานเอกสารค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้กับกรมการจัดหางานที่เมืองไทย และบริษัทผู้รับซื้อผลไม้ป่าในฟินแลนด์หรือว่าบริษัทผู้ประสานงานในประเทศไทยนั้น ก็จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทั้งหมด ในระหว่างที่คนงานไทยนั้นรอเดินทางกลับประเทศไทย รวมถึงค่าธรรมเนียมการเปลี่ยนตั๋วโดยสารเครื่องบินด้วยค่ะ และอีกหนึ่งมาตรการที่สำคัญนะคะ ก็คือบริษัทผู้รับซื้อผลไม้ป่าในฟินแลนด์นั้น จะต้องจัดหาเครื่องบินเช่าเหมาลำไปกลับให้กับคนงานไทยที่จะเดินทางมาทำงานเก็บผลไม้ป่าที่ฟินแลนด์ รวมไปถึงจัดหาพาหนะรับส่งระหว่างสนามบินและแคมป์ที่พักของแรงงานไทยด้วยค่ะ และนอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ ก็ยังจะต้องจัดเตรียมที่พักให้คนงานไทยไม่เกิน หก คนต่อห้อง จัดเตรียมห้องน้ำห้องสุขาเฉพาะห้องในแต่ละห้องพักด้วย แล้วก็จะต้องจัดเตรียมรถสำหรับแรงงานไทยด้วยค่ะสำหรับใช้ในการเดินทางไปเก็บผลไม้ป่า ในส่วนของคนงานไทยที่จะเดินทางมาเก็บผลไม้ป่าที่ฟินแลนด์ในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง นี้ก็จะต้องได้รับการอบรมก่อนเดินทางทุกคน และก็ต้องลงนามในหนังสือรับรองเพื่อรับทราบแล้วก็ยินยอมปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และเหตุการณ์ความไม่สงบในภูมิภาคยุโรป กรมการจัดหางานของเมืองไทยนั้นนะคะ ก็ได้กำหนดให้บริษัทผู้รับซื้อผลไม้ป่าที่ฟินแลนด์จะต้องจัดทำหนังสือแต่งตั้งตัวแทน เพื่อที่จะทำการดูแลแล้วก็คุ้มครองแรงงานไทยที่เดินทางมาเก็บผลไม้ป่าในฟินแลนด์ฤดูกาลปีนี้ค่ะ ซึ่งก็อยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และพร้อมกันนั้นก็ยังมีเหตุการณ์ความไม่สงบในภูมิภาคยุโรปด้วย ในกรณีที่เกิดภาวะสงคราม เหตุการณ์จลาจล วิกฤตทางการเมือง หรือภัยพิบัติทางธรรมชาติในฟินแลนด์ จนเป็นเหตุให้คนงานไทยไม่สามารถเก็บผลไม้ป่าได้ บริษัทผู้รับซื้อผลไม้ป่าในฟินแลนด์นั้นก็จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการอพยพคนงานไทยไปในที่ปลอดภัย หรือว่านำกลับประเทศไทยโดยทันทีตามที่ทางการไทยร้องขอค่ะ และนอกจากนั้นแล้วนะคะ บริษัทผู้รับซื้อผลไม้ป่าในฟินแลนด์นั้นก็จะต้องดูแลรับผิดชอบคนงานไทยไม่ให้เดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงภัยค่ะ ทางฝั่งตะวันออกของฟินแลนด์ซึ่งมีพรมแดนติดกับสหพันธรัฐรัสเซีย ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือมาตรการการเดินทางมาเก็บผลไม้ป่าในฟินแลนด์ของฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง นี้ค่ะ ทางช่อง SnowLand FinnThai ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับพี่น้องแรงงานไทยเรา คนที่ตัดสินใจเดินทางมาเก็บผลไม้ป่าของฤดูกาลปีนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนสู้ๆกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง SnowLand FinnThai ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจดีๆให้กับพวกเราในการจัดทำคลิปดีๆมีสาระ เพื่อที่จะได้นำมาฝากให้ทุกคนได้ชมกันอีกเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ